สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel นำซีรีส์ของทาง เนทฟลิก มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า รัทเช็ด ซีซั่นหนึ่ง รัทเช็ด จิตอำมหิต ตอนที่สี่ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ รัทเช็ดลงไปให้อาหารกับเอ็ดมัน ซึ่งเธอเตือนเอ็ดมันว่าอย่าทำแบบนั้นกับดอลลี่อีก จะทำให้เสียแผน แต่เอ็ดมันบอกว่าเขาต้องสัมผัสความเป็นมนุษย์ ไม่อย่างนั้นเขาก็อาจจะเป็นอย่างนี้ รัทเช็ดจึงเดินออกไป ทางด้านบลิก เช้าวันนี้ได้บอกเลิกสามี และเดินออกจากบ้านไป โดยเธอได้ไปนอนโรงแรมเดียวกับรัทเช็ด รัทเช็ดจึงยินดีต้อนรับเธอ วันต่อมา หลังจากรัทเช็ดไปพบเอ็ดมัน เธอได้นั่งคุยกับดอลลี่ ซึ่งดอลลี่สารภาพว่า เธอรู้สึกดีกับเอ็ดมันมาก รัทเช็ดจึงวางแผนให้ทั้งสองคนเจอกัน โดยนัดไว้ที่ห้องอ่างน้ำ นัดในเวลาที่เบสซี่ทานมื้อเที่ยง วันต่อมา รัทเช็ดนำตัวเอ็ดมันมาที่ห้องอ่างน้ำในเวลาเที่ยง ซึ่งดอลลี่ก็ไปยังห้องอ่างน้ำเช่นกัน ทำให้ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันสองต่อสอง ส่วนทางบลิกที่ไปพบผู้ว่าการรัฐ เขาได้กดดันให้บลิกไปบอกริชาร์ดให้ตัดสินประหารชีวิตเอ็ดมัน เพราะประชาชนเรียกร้องอย่างนี้ บลิกรับปากว่าจะไปบอกให้ หลังจากนั้น รัทเช็ดเดินไปรับตัวอิงกฤษซึ่งเป็นผู้ป่วยหญิงจิตเภท อิงกฤษบอกเธอว่า เธอได้ยินเรื่องการรักษาจากคาร์ทไลท์มาแล้ว ขอร้องอย่าให้เธอทรมานเลย เพราะเธอเป็นคนแบบนี้จริงๆ รัทเช็ดตอบว่า ริชาร์ดต้องการให้คุณหายจากโรคนี้ให้ได้ ดังนั้นขอให้คุณเข้ารับการรักษา รัทเช็ดจึงนำอิงกฤษไปยังห้องอ่างน้ำ ซึ่งมีฮักและเบสซี่รออยู่ เบสซี่บอกให้ฮักไปกดเพิ่มอุณหภูมิของน้ำ แต่เครื่องทำน้ำร้อนไม่ทำงาน เบสซี่จึงไปดูสายไฟ เพราะว่าสายไฟถูกตัด ฮักจึงบอกว่าอาจจะเป็นเพราะหนูที่กัดสายไฟ และเขาคิดว่าวิธีนี้เป็นการรักษาที่ป่าเถื่อนเกินไป เบสซี่โมโหมาก และแจกรายงานเรื่องนี้แก่ริชาร์ด ทางด้านชาวที่กลับมายังโรงแรม ซึ่งเขาได้รับโน้ตจากรัทเชตให้ไปหาที่ห้อง ชาวจึงไปหาที่ห้องดังกล่าว รัทเชตจึงบอกว่า เธอมีวิธีทำให้เจอตัวริชาร์ด ซึ่งคุณตามล่าอยู่ใช่ไหม ชาวตอบว่าใช่ รัทเชตจึงขอให้ชาวมีอะไรกับเธอ เพื่อเธอจะบอกว่าริชาร์ดอยู่ไหน หลังจากเสร็จกิจ ชาวขับรถรัทเชตมาส่งที่โรงพยาบาล รัทเชตบอกให้ชาวไปรอที่ชั้นสอง ซึ่งเป็นห้องทำงานของริชาร์ด ชาวจึงไปห้องดังกล่าว เมื่อชาวถึงห้องริชาร์ด เขาพบว่าห้องน้ำในห้องมีเสียงแปลกๆ จึงเดินไปที่ห้องน้ำ เมื่อชาวเผลอ ริชาร์ดที่แอบอยู่นำแท่งหินฟาดไปที่หัวของชาว ชาวสลบทันที ส่วนรัทเชตไปบอกฮัก ให้นำตัวคาร์ทไลท์ออกมา เขาจึงไปปลุกอิงกฤษให้ลุกขึ้นมา ฮักจึงขับรถมารับคาร์ทไลท์และอิงกฤษเพื่อพาทั้งสองหนีไป โดยรัทเชตได้มอบเงินค่ารถไฟเพื่อให้ทั้งสองหนี ทั้งสองต่างขอบคุณที่รัทเชตเข้าใจในตัวตนที่พวกเธอเป็น หลังจากนั้นรัทเช็ดจึงไปห้องริชาร์ด เธอและริชาร์ดจึงแบกร่างของชาวไปยังห้องอ่างน้ำและเพิ่มอุณหภูมิสูงสุด และทั้งสองก็ออกจากห้องไปบลิกที่ตามรัทเช็ดมายังโรงพยาบาลได้พบริชาร์ดในห้องทำงานแล้วเห็นรอยเลือด เธอไม่ได้เอะใจอะไร แค่มาบอกริชาร์ดเรื่องให้ตัดสินโทษประหารชีวิตกับเอ็ดมัน รัทเช็ดจึงเดินมาสมทบที่ห้องริชาร์ด ระหว่างที่ทั้งสามคุยกัน ชาวสามารถหลุดออกมาจากอ่างน้ำร้อนได้ แล้วตะเกียกตะกายออกมาตรงทางเดิน ซึ่งรปภชื่ออัลเบิร์ตและผู้ป่วยชื่อปีเตอร์ เดินมาเห็นชาวในร่างเนื้อหลุดลุ่ย จึงยืนมอง อัลเบิร์ตบอกให้ชาวถอยไป แต่ชาวยังเดินมา จึงยิงใส่ชาว ชาวตายทันที คนในห้องริชาร์ดได้ยินเสียงปืน จึงรีบไปที่เกิดเหตุ และพบศพชาวนอนอยู่ ริชาร์ดจึงบอกให้อัลเบิร์ตส่งปีเตอร์ไปที่ห้อง บลิกที่เห็นศพจะโทรแจ้งตำรวจ แต่ริชาร์ดห้ามไว้ และบอกว่าถ้าไปแจ้งตำรวจจะทำให้คะแนนนิยมของผู้ว่าการรัฐน้อยลง รัทเช็ดเสริมอีกว่า เพราะคุณทำให้พวกเราละเลยการทำงานในการรักษาผู้ป่วยคนนี้ บลิกจึงไม่โทรหาตำรวจ ริชาร์ดจึงนำศพชาวไปเผา ซึ่งก่อนเผา รัทเช็ดค้นของในเสื้อผ้าชาว และพบกุญแจห้อง และเผาของทั้งหมดไปพร้อมกับร่างชาว เมื่อรัทเช็ดถึงโรงแรม เธอใช้กุญแจเข้าไปในห้องชาว และพบสมุดจดเบอร์โทรศัพท์เล่มหนึ่ง เธอจึงโทรหาคุณนายออสกูด ซึ่งรัทเช็ดได้บอกว่า ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ออสกูดจึงรับปากว่าจะไปหาทันที เช้าวันต่อมา ฮาวที่นั่งอยู่ตามลำพังบอกรัทเช็ดว่า คุณเป็นนางฟ้าแห่งความเมตตา ทำให้รัทเช็ดนึกถึงช่วงสงครามที่เธอเป็นแพทย์สนาม และมีทหารขอให้ฆ่าเขาซะ รัทเช็ดจึงเอาหมอนกดหัวทหารคนนั้นตายทันที จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สี่สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องน่ากลัวมากครับ ออกแนวโรคจิตหน่อยๆ และ ซี จี ตอนที่ชาวโดนต้มทำได้สมจริงมากครับ ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ